ยอดดอยค่ะทุกคน ลมแรงมากวันนี้ คืนนี้ลมแรงมาก ชมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันที่ดอยสอยมาลัยนะจ๊ะ หลังคาเมืองตากค่ะ สวยมากๆบรรยากาศดีมากค่ะ ทดลองระบบไลฟ์สดของ YouTube ปู่Jeepยังไม่เคยไลฟ์สดเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน เข้ามาแล้วก็ทักทายกันด้วยนะจ๊ะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่สาว บรรยากาศยามเช้าค่ะ สวยงามจริงๆค่ะพี่ต้อม สวยมาก หนาวมากด้วย แดดออกแล้วอุ่นขึ้นมาหน่อย ยอดดอยสายมาลัยเช้านี้นะจ๊ะ เมื่อเช้า 19 องศา เมื่อคืนไม่รู้เท่าไหร่ แก๊งปู่Jeepไปหลบมุมอยู่ทางนู้น หลังเขาทางนู้น มองไม่เห็นวิวต้องออกมาทางนี้นะจ๊ะ ชมพระอาทิตย์ยามเช้ากับยอดดอยสอยมาลัยกันค่ะ อากาศอุ่นๆ ตอนนี้เริ่มอุ่นขึ้นมาหน่อยแล้ว แดดออกแล้ว โดรนด้วยค่ะ
เอาคนเดียวก่อนก็ได้มาเดี๋ยวจะส่งรูปให้
เทสไลฟ์สดใน YouTube
อ๋อ
แล้วจุดที่เราอยู่มันไม่มีสัญญาณเลยนะ
มาเมื่อกี้ไปยืนโน้นมีสัญญาณเฉยเลย มาติ้งตั้งติ้งตั้งกันหน้าดูเลย ครับ ช่วยจับปลายมา ให้เทคนิคจาก มืออาชีพ ต้องทำให้ผมก่อน ที่ดีเลย ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะผมก็ โอ้ยจะไปจับตัวตรง ใช้ยากไหม
เอาไปทำอะไร
กล้องใช้ไม่ยากใช้ง่าย
ก็ง่าย
กล้อง
เอาไปทำอะไรอ่ะสิ
โอเคเลยแหละเราเชื่อมโทรศัพท์เลยเราต้องใช้ของได้
เข้าโทรศัพท์ได้เลย
ตั้งเลย
ตัวนี้ตกรุ่นมามันจะถูกลงมาหน่อยละเพราะมันมีตัว A5 มาตัว Action 5
ตัวใหม่ออกแล้ว
ซื้อปุ๊บออกมาปั๊บตัวใหม่อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันออกทริปไหนเลยตัวใหม่ออกแล้ว
เธอเธอเปิดกล้องให้หน่อย ยืนกันนักเก่งว่ะหรือให้นักเก่งคนเดียวก่อน เออยืนกันนักเก่งนะ
กดถ่ายเลยไหม
มาแล้วมาแล้ว
เลยนะ ที่
แล้วก็จะกด
กดถ่ายแล้วไม่เป็นไร
ใส่มือไว้
จับ
ทำเหมือนไม่ใส่มือไว้แล้วอุ้มมืออุ้มมือไว้เอออย่างนั้นแหละอุ้มมือ สองข้างเลยเออนั่นแหละ
เอ๊ะ เทคนิคถ่ายโดรนของปู่Jeepเรา ใครนึกว่าเรามีโดรน
โบกมือด้วยนะ
ยังนะจ๊ะ
เห็นไหม
ไฮเทคโนโลยีจากปู่Jeep
หนึ่งสองสาม
นี่เป็นไงล่ะ โดรนปู่Jeepเนี่ย
โบกมือเรื่อยๆโบกมือเรื่อยๆ
เขาถ่ายอยู่แม่ก็ไปเดินสวน
แถวนี้มีสัญญาณหน่อยนะพี่ แถวนี้มี ตรงนู้นของเราไม่มีเลยอ่ะ
เมื่อคืนเจอแมงมุมน่ากลัว
เออตรงเนี้ยสวยนะ
ไม่ ไม่เอา ไม่งั้นนะจ้าไปอยู่ตรงนู้นเราจะให้แม่เรียกหา นั่นพูดอีกแล้ว
บอกวันหนึ่งแม่เรียกกี่รอบ
อะไรเนี่ย
เทคนิคบินโดรน
ระยะห่าง
ฮะ
เปิด
อันนี้ถ่ายป่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่ ต้องจับแต่งให้ได้
ดูก่อนดูก่อน
เทสเทส
ตัดออกได้
เดี๋ยวตัดได้ตัดต่อได้
ตัดออก
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
นี่
บินโดรนบินโดรน บินโดรน
ต้องบอกมือเรื่อยๆสวยๆ เห็นไหม
เทคนิคที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม บินโดรนเลยอะ ใช่ไหม
เนี่ยแม่คัน
เหมือนโดนยัง
แม่
ใช่
เดี๋ยวเราไปเก็บพรุ่งนี้เรา
เนี่ยแม่
ไปเก็บที่นู้นด้วย
คิดได้ไงเนี่ย
แม่
ไป
แม่
อัน
ขโมย
ฟังเนี่ยนะ
นี้อันเท่าไหร่
ไปขโมยเทคนิคเข้ามา
อันนี้อันเท่าไหร่
แม่ แม่อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
ซื้อมาไม่กี่ตังค์อะ
ไอ้นั่นน่ะซื้อ DIY
DIY
มา
เนี่ย
แล้วโดนรับเท่าไหร่
แม่อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
โดนตาม 4-5 หมื่น
แม่ไม่ต้องไปซื้อแบบเขานะ ไม้กวาดบ้านเรา
นี่เหมือนเป๊ะเลยไหมนี่เวลาลงก็ลงเหมือนโดนเลยเห็นไหม
ไม้กวาด
เอาใหม่เอาใหม่นี่เก่งจับนี้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะปล่อย คล้ายๆโยนทำท่าโยนอย่างนั้นแหละ เธอกดถ่ายยังไง
แหม
ทำท่าโยน
เสียง
อ่า
เฉย
ไม่เหมือนจริงอ่ะ
อุ้ม จับไว้เลย
ๆเดี๋ยวนะ
ถ่ายไว้
ของระเบิดเยอะ
โอเค
ไปทางนี้
เดี๋ยวมันไปตัดออกได้ไม่เป็นไร
1 2 3
ปู่Jeepขึ้นโดรนอีกแล้ว เบื้องหลังการถ่ายทำบินโดรนของปู่Jeep <laughs> สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยสอยมาลัยกันค่ะ หลังคาจังหวัดตาก บรรยากาศดีมากๆ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากการบินโดรน <laughs> ได้ให้มุมเหมือนบินโดรนจริง มีคนกลัวลมเลยโดนแบบนี้
อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
สวัสดียามเช้าทุกคน เมื่อคืนลมแรงมาก พระอาทิตย์ขึ้นกับแสงแดดอ่อนๆ มีใครรับชมจากบนยอดดอยสอยมาลัยบ้างไหมคะ ทักทายกันได้นะ โทรศัพท์ไม่มีกันสั่นก็จะสะเทือนหน่อยนะ ตาลายหน่อยนะเพื่อนๆ
นี่ไงคุณครับ
ครับอยู่นี่
แต่ไปคนเดียวไม่ได้นะเทคนิคนี้ <laughs> ถ่ายวิวได้อย่างเดียวถ่ายคนไม่ได้
ตัวนี้มันประคองได้ไหมอ่ะ พี่เราอยู่ตรงนั้น
มากันหลายคนยังมา ไป
แม่กลับไปแล้วแม่บอกว่ากลับแล้วนะหนูโอเค
หาพ่อกับแม่ ใหญ่
ไอ้กุจิ
เมื่อคืนหนาวมากเลยนะเพื่อนๆ หนาวมากๆ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันบ้างนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน จากยอดดอยสอยมาลัย วันนี้ปู่Jeepไม่เหงาเลย มีเพื่อนหลายหมู่บ้าน หลายหมู่บ้าน หลายแคมป์ หลายคณะ สนุกสนาน ไลฟ์สด <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครดูเลย เมื่อกี้มีดูมาสองคน
ไม่ตื่น
โอเค ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีนะคะ